ข่าวดีโดยเฉพาะในส่วนของ ความ ที่หลายคนรอคอยมา
ถูกต้อง
โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ข่าวดีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจดทะเบียนครอบครัวฉบับใหม่เป็นฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อให้สอดรับกับการจดทะเบียน
ครับ
สมรสเท่าเทียม
อืม
นะคะซึ่งมีผลบังคับใช้ในตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งทางด้านกระทรวงมหาดไทยออกมาย้ำนะคะว่าพร้อมทุกด้านเลยนะคะเพื่อที่จะรองรับกฎหมายสมรสเท่าเทียม
ครับ
เขาบอกว่าเตรียมตีฆ้องชัยให้ทุกความรัก แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ
โอ้โฮ
นะคะต้อนรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมในวันพรุ่งนี้ด้วย
ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าย้อนไปเมื่อ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครม.อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการต่างประเทศออกตามความในพระราชบัญญัติจดทะเบียนครอบครัวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับที่พศตามที่กระทรวงการต่างประเทศเสนอ
ครับ
นะคะซึ่งล่าสุดทางด้านคุณไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็เป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะท่านออกมาย้ำว่ากรมการปกครองค่ะ
ครับ
ในฐานะนายทะเบียนกลางเนี่ยเตรียมความพร้อมซักซ้อมการปฏิบัติกับสำนักทะเบียนแล้วก็อำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งทั่วประเทศ
โอ้โฮคือพร้อมหมดเลย
พร้อมแล้ว
ครับ
นะคะไม่ใช่แค่นั้นกรุงเทพมหานครทั้งสำนักงานทั้งแปด ทั้ง ห้าสิบ สำนักงานเขตก็พร้อมเต็มที่
ครับ
รวมทั้งสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลไทยในต่างประเทศอีก เก้าสิบสี่ แห่งนะคะสำหรับการอำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม
ครับ อืม
ที่จะมีขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้
ครับ
นะคะซึ่ง นอกจากการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ ในด้านระเบียบระบบตลอดจนบุคลากรที่เกี่ยวข้องกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองก็เขาเตรียมจัดกิจกรรมด้วย
อืม ครับ
ค่ะเพื่อสร้างการรับรู้ความพร้อมแล้วก็การเริ่มต้นที่มีผลบังคับของกฎหมายฉบับนี้นะคะให้เป็นที่รับรู้ทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของประเทศไทยเราในด้านความเท่าเทียมทางเพศมีหลายแห่งทั่วประเทศคือทุกจังหวัดเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันเต็มที่เลย
ครับ ครับ อืม
นะเพราะว่ารอมานานกิจกรรมคึกคักกันแน่นอนนะคะอาจยกตัวอย่างอย่างพรุ่งนี้นะคะที่กรมการปกครองเขาจะจัดกิจกรรมตีฆ้องชัยให้ทุกความรัก
ครับ ครับ ครับ
นะคะแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วประเทศนะคะอย่างที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายค่ะที่คาดว่าจะมีผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย
ครับ อืม
ไปจดทะเบียนสมรสกันเยอะมาก
ครับเพราะมันมีทั้งคนไทย
นะคะแล้วก็
คนต่างชาติที่รักกันเนาะ
ใช่แล้ว อ่านะคะซึ่งถือเป็นการเริ่มฉลองเฉลิมฉลองความเท่าเทียมทางความรัก
ครับ
ในงานจะมีการแสดงขบวนขันหมากนะคะมีพิธีจัดเสวนานะคะพิธีจดทะเบียนสมรสสำหรับคู่รักด้วยนะคะอย่างน้อยเนี่ยสิบคู่มีผู้บริหารของกรมการปกครองเป็นสักขีพยานด้วย
อา ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการเสวนาการจัดนิทรรศการผู้เกี่ยวข้องต่างๆเพื่อที่จะสื่อสารถึงความสำคัญของความเท่าเทียมในสังคมไทยนอกจากนี้ก็มีการดำเนินการปรึกษาหารือให้ข้อมูลข้อกฎหมายต่างๆในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในส่วนของกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ เขาจะทำคู่กันไปนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อ ทั้งกทมเองเขตทั้งอำเภอต่างๆ
ครับ
เขาก็มีการซักซ้อมตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม ใช่
ต้นปีก็ซ้อมอีก
ครับ
เป็นยังไงบ้างพร้อม
ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็รออยู่ทางเขตก็รอนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะได้ให้บริการกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็ที่ เอ่อ สามารถที่จะไปจดทะเบียนนะคะ สมรสเท่าเทียมกันได้นะคะ ทั่วประเทศทั้งที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขตทุกแห่งเปิดให้บริการพรุ่งนี้นะคะแล้วก็แน่นอนแหละนะคะ
ครับ อืม
บางคู่รักอ่ะ ชายชายหญิงหญิง คือซึ่งจากนี้ไปนะคะ กฎหมายนะคะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยได้ปรับเปลี่ยนคำว่าชายและหญิง
ครับ
ให้เป็นคำว่าบุคคลนะคะ
อา
ซึ่งก็ช่วยเปิดโอกาสให้บุคคลสองคนสามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่จำกัดเพศ
ครับ
นะคะ เรียกได้ว่าเป็นก้าวสำคัญในการรับรองสิทธิของคู่รักเพศเดียวกันเป็นครั้งแรกในประเทศ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนคำเรียกจากสามีภรรยาเป็น
ครับ คู่สมรสนะครับ
อ่านะคะ เป็นคำที่มีแบบเป็นความเป็นกลางทางเพศอ่ะ
ใช่ อย่างแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราไปจดทะเบียน
อืม
ใช่ไหมครับพี่น้อย
ค่ะ
ทางนายทะเบียนก็จะ ยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายแล้วตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะ
อืม เป็น ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ทุก ทั้ง สอง คนเป็นคู่สมรสกันตามกฎหมายแล้วครับ
อ
นื
มใช่นะคะ
ี่
แล้ว โอ้โฮ แบบเราตื่นเต้นแทนนะ
ครับ
เพราะว่าเห็นใน Social ในอย่าง
อืม
TikTok หรืออะไรอย่างใน Social ในข่าวต่าง ๆ อะ
ครับ
มีความหลากหลาย แล้วศิลปินดาราบางท่านก็แบบ
อืม
เขาก็เปิดตัว
ถูกต้อง
บางท่านก็อยู่ด้วยกันมานาน บางท่านก็แบบ อ่า แต่งงานไปแล้ว แต่ว่าเนี่ยจะได้จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันพรุ่งนี้
ครับ ใช่ ก็คือเป็นความรักที่ลง เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม รอมานาน
ลงหลักปักหมายมาแล้ว เอ่อ ลงหลักปักหมายมาแล้ว
อา
แต่ว่าในเรื่องของกฎหมายเนี่ยยังไม่ครอบคลุมนะครับ
อา ใช่
ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเท่าเทียมที่ต้องบอกว่าทั้งประเทศเลยนะครับ เพราะว่าทั่วประเทศเนี่ยก็พร้อมใจพร้อมหน้านะครับที่จะให้บริการนะครับในเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
อืม ใช่แล้ว ค่ะ อาแล้วประเทศไทยเราเองก็เตรียมบันทึกประวัติศาสตร์โลกนะคะ ในการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมมากที่สุด
ครับ
นะคะพรุ่งนี้งานใหญ่นะคะ อีกหนึ่งงานก็อยู่ที่สยามพารากอน หอชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ครับ
จะมีการจัดงานประวัติศาสตร์
อืม
วันสมรสเท่าเทียม
เออ
ครั้งแรกของประเทศไทย
ครับ
นะคะ ที่จะมีการบันทึกสถิติโลกไว้ใน Guinness World Records ที่จะมีคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส จดทะเบียนสมรสเยอะที่สุดถึงกี่คู่คะน้องโด
หนึ่งพัน คู่เลยทีเดียวนะค้รับจริง
โอ ย
ๆ เนี่ยมีอยู่ที่บราซิลนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ
อา
คู่แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยแซงหน้าเลยนะ
อา ค่ะ
แซงไปหลายเท่าตัวเลยด้วยซ้ำนะครับหนึ่งพัน
โอ้โฮ
คู่ครับ
เยอะมากนะคะ แล้วก็งานนี้ทราบข่าวว่าจะมีการ เอ่อ เรียกว่านะคะ ฟังถ้อยแถลงนาทีประวัติศาสตร์สมรสเท่าเทียม
ครับ
นะคะ จากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร แล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
ท่านเศรษฐาทวีสินผู้ผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะ
อา
ที่จะอวยพรคู่สมรสด้วย
ครับ
แล้วไม่พลาดพรุ่งนี้ติดตาม เอ็น บี ที Connect นะคะเขาจะไปไลฟ์บรรยากาศกันด้วยนะคะโดยเฉพาะบรรยากาศงานสมรสเท่าเทียม
อืม เกาะติดเลยใช่ไหมครับ? อืม
Love Wins ความรักเท่านั้นที่ชนะทุกสิ่งนะคะกับการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ
อืม
ช่วงพิธีเปิดขบวนแห่งความรักด้วย
ครับ ตั้งแต่เวลาใช่
สิบนาฬิกา
สิบ โมงนะครับ จนถึงสิบเอ็ด
อ่า
นาฬิกา ตอนช่วงเช้า
แล้วมีช่วงเย็นด้วย
ช่วงเย็นเนี่ยจะเป็น การมีศิลปินมาด้วยนะครับ
อา
ศิลปินเซเลบริตี้ต่างๆนะครับ เข้ามาร่วมเดินพรมสีรุ้งนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่สยามพารากอนครับ
ค่ะ นะคะ เรียกว่า โอ้โฮ บรรดาดารงดาราสีสันมาเดินพรมแดง
ครับ
เออเดินพรมสีรุ้งนะ
อืม พรมสีรุ้งครับ
อา พรมสีรุ้งขออภัย มีทั้งหลายสีนะ เออ หลากหลายสีนะคะขณะ
ใช่ ก็คือไม่แบ่งแยกกันอยู่ได้ทุกสีไม่ว่าจะเป็นเพศไหน
อืม ใช่แล้ว
หรือว่าความรักในรูปแบบไหน ใครที่อยากลงหลักปักฐาน
ใช่
หรือว่าพร้อมใจที่จะจดทะเบียน
อืม ค่ะ มีหลายคู่อย่างดาราอย่างคุณวูดดี้กับคุณโอ๊ต
ครับ ครับแฟน
คู่นี้ก็ โอ้ย ดีใจมาก
ครับ
นะ เห็นบอกว่าจะจัดฉลองมงคลสมรส ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ ท่านอดีตนายกเศรษฐาจะเป็นประธานในพิธี
อืม ครับ
ป๋าต๊อบคุณปีใหม่
เออ คบกันมานานแล้วเนาะนะครับ
คู่นี้อืมคู่นี้ก็เป็นคู่หญิงๆนะ
ครับ
คู่หญิงๆ แต่ว่าจากนี้เป็นจะเรียกว่าเป็นคู่สมรสละ
อ่า
อ่า
เพราะว่ามีการที่จะจูงมือเข้าจดทะเบียนในวันที่ ยี่สิบแปด มกรา
เอ้โห อยู่มาสิบกว่าปีนะ
ครับ สิบหก ปีเลยทีเดียวนะครับ
อืมโอ้ค่ะ
นี่เห็นไหมพอ พอเป็นเรื่องที่น่ายินดีเนี่ย ก็ต้องพอได้อ่านได้ฟังเนี่ยชื่นใจเนาะพี่น้อยเนาะ
อา ค่ะ ใช่ ป๋าต๊อบกับคุณปีใหม่เนี่ย จะจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกัน ยี่สิบแปด มกราคม
ครับ
นะคะ อีกคู่หนึ่งที่ตอนที่ท่านนายก เอ่อ เรียกว่าเปิด เปิดทำเนียบก็ไปถ่ายรูปคู่ด้วยนะ
ครับ
ก็คือคุณพอสกับคุณอาร์ม
อืม ครับ
นะคะ คุณพอสอภิวัฒน์กับคุณอาร์มสัพพัญญู
ครับ
ก็จัดฉลองสมรสไปแล้วเมื่อ สิบ มกราคมที่ผ่านมาอันนี้ก็อยู่มานานนะ
ครับ
สิบเจ็ดปี
โอ้โฮ ยาวนานเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วก็พรุ่งนี้จะไปจดทะเบียนสมรสด้วยที่สำนักงานเขตพระนคร
ครับ วันแรกเลย
ตั้งแต่ แปดโมงเช้าใช่ใช่
แปดโมงเช้านะครับโอ้โฮ
ค่ะ เห็นบอกว่าสำนักงานเขตพระนครเนี่ยใครไปทางสำนักงานเตรียมชุดไทยไว้ให้ด้วยฟรี
โอ้โฮ อา นะครับ
อ๋อฟรี
ที่พระน ที่เขตพระนครนะครับแถว
ใช่
ๆ ตรงชนะสงคราม
เออนะ
ครับ
แล้วก็ ห้าสิบ เขตเนี่ยเขาพร้อมเต็มที่เลยนะ คึกคักแน่นอน ทั่วประเทศละเลย
ครับ
ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมก็บอกว่า อุ๊ย กทมเนี่ยพร้อมเต็มที่ที่จะให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม ให้กับคู่รัก เพราะว่ามีหลายคู่ก่อนนั้นเนี่ย
ครับ
ยื่นคำร้องขอจดผ่าน คิว อาร์ Code ไง เขามีแอปพลิเคชันของกทม
อืม ครับ ลงทะเบียนไว้ก่อน
อ่า ลงทะเบียนไปหลายคู่ ทางท่านปลัดกทม ท่านวันธนีวัฒนะ ท่านก็บอกว่า อุ๊ย ฝ่ายทะเบียน ห้าสิบ เขตเนี่ย ซ้อมมาเต็มที่เหมือนกันนะคะ
ครับ
เหมือนกับอำเภอของมหาดไทยนี่แหละ ตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีนี้
ครับ
พร้อมเต็มที่นะคะ คาดว่าคู่รักที่จองอะไรไม่ได้มีรายละเอียดเยอะเนี่ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็น่าจะจดทะเบียนเรียบร้อย
ครับ